คุณคิดว่าคนแบบไหนที่น่ากลัวที่สุดคะ คำตอบก็คือ คนที่อันตรายที่ไม่มีใครรู้ว่าอันตรายนี่แหละค่ะ คือคนที่น่ากลัวที่สุด ถือว่าอันตรายมากเลยนะคะ และเราก็จะเรียกคนแบบนี้ว่าไซโคพาธค่ะ พวกเขาทั้งเป็นคนที่ฉลาดและก็มีเสน่ห์ดึงดูดมากนะคะ อีกทั้งยังมีความเชี่ยวชาญในการใช้จิตวิทยาด้านมืด เพื่อควบคุมผู้คนได้อย่างแนบเนียนมาก ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจคนอื่นก็ตาม แต่พวกเขาก็ไม่ได้แคร์ ไม่ได้รู้สึก ไม่ได้มีจิตสำนึก ไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจใดๆทั้งสิ้น แถมพวกเขายังรู้สึกสนุกกับมัน ราวกับว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่เขากำลังเล่นอยู่ แต่คำถามคือ แล้วเราจะรับมือกับคนแบบนี้ได้ยังไง สวัสดีค่ะดิฉันเมย์บัณฑิตา พานจันทร์นะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงหนังสือที่ชื่อว่า Surrounded by Psychopath ชื่อภาษาไทยก็คือวิธีรอดพ้นจากคนเป็นพิษ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับไซโคพาธนะคะ หลายคนเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามเมย์รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ โลกของเราเนี่ยก็จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่มีความสามารถพิเศษในการเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดีมาก ดีมากถึงแบบจนไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะสามารถเข้าใจคนอื่นได้ขนาดนั้น แต่พวกเขาเหล่านั้นกำลังใช้ความสามารถในทางที่ผิด โดยการหาประโยชน์จากความเข้าใจและก็ความเชื่อใจที่เกิดขึ้น ซึ่งในทางจิตวิทยานะคะเรียกคนประเภทนี้ว่าไซโคพาธที่หนังสือเลือกใช้คำว่าคนเป็นพิษนั่นแหละค่ะไซโคพาธนะคะไม่ใช่คนป่วยหรือว่าคนที่มีความผิดปกติทางจิต แต่ถือว่าเป็นคนที่อันตรายที่สามารถทำร้ายคนอื่นผ่านความเข้าใจด้านจิตวิทยาของคนอื่น เขาไม่ได้ใช้กำลังหรือว่าใช้ความรุนแรงเพื่อที่ทำให้เจ็บตัวนะคะ แต่เขาทำให้เหยื่อหรือว่าผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นประสาทเสียหรือว่าเกิดความกังวล เกิดความเครียดเป็นอย่างมาก เพราะบางทีมันอาจจะมีผลกระทบในหน้าที่การงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวัน ใครที่คิดว่าไซโคพาธเป็นเรื่องไกลตัวต้องคิดใหม่นะคะ เพราะว่าสถิติได้บอกเอาไว้ว่า คนรอบตัวเราอย่างน้อย 2% คือใช่ และสิ่งที่ไซโคพาธทำกับเหยื่อนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นความตั้งใจที่ผ่านการเตรียมตัวมาแล้วอย่างดี จึงถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องระวังตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าวิธีในการทำร้ายเรานั้นมันจะแนบเนียนมากจนเราดูไม่ออก แต่พอเรารู้ตัวเฮ้ยก็โดนแล้วอะวิธีการคือไซโคพาธนะคะ เขาจะเข้าใจศาสตร์ที่ใช้ในการอ่านใจคนได้อย่างดีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านคนแบบ MBTI ซึ่งมีทั้งหมด 16 บุคลิกภาพ การอ่านคนด้วยศาสตร์ Enneagram หรือภาษาไทยเรียกว่านพลักษณ์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 9 บุคลิกลักษณะ และก็การอ่านคนด้วยการจำแนกตามสี ที่หนังสือเล่มนี้เรียกว่า DISC ก็จะแบ่งได้เป็น4รูปแบบหลักๆ แล้วตัว D ก็ย่อมาจาก Dominance คือสีแดงค่ะ จะเป็นคนที่บ้าพลัง ไฟแรง ก็จะเป็นคนที่ชอบควบคุม ส่วนตัว I ย่อมาจาก Influences คือสีเหลือง จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ชอบเข้าสังคม และตัว S คือย่อมาจาก steadiness คือสีเขียวค่ะ จะเป็นคนที่รักสงบ ใจเย็น มีความนิ่งเฉย และต่อมาตัว C นะคะ ย่อมาจาก compliant คือสีน้ำเงินค่ะ ก็จะเป็นคนที่เจ้าระเบียบ เป็นคนที่ perfect นะคะ แล้วนอกเหนือจากการเข้าใจศาสตร์ต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ย พวกเขายังสืบค้นข้อมูลขุดคุยทุกอย่างเกี่ยวกับเราเลยนะคะ เพื่อทำการประเมินว่าเราเป็นคนยังไง และก็จะเข้าหาเราด้วยวิธีการแบบไหน เพื่อที่จะให้เหยื่อเนี่ยเกิดการประทับใจและก็รู้สึกไว้วางใจ เพราะว่าไม่ว่าจะพูดจายังไงจะทำอะไรก็ดูน่าเชื่อถือไปหมด ซึ่งมันคือการโจมตีจุดอ่อนของมนุษย์นั่นเองค่ะ และในยุคนี้นะคะ ข้อมูลส่วนตัวของเราก็หาได้ง่ายมาก แค่เข้าไปส่องเฟซเหยื่อก็พอจะประเมินได้ว่าเหยื่อเป็นคนแบบไหนใช่ไหมคะ แล้วก็ มีความรู้จักใครบ้างไลฟ์สไตล์เป็นยังไง คนในครอบครัวเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างที่อยู่ในโซเชียลมีเดียคือข้อมูลชั้นยอดของไซโคพาธเลยนะคะ สิ่งที่ไซโคพาธจะจู่โจมส่วนมาก ก็จะเป็นการข่มขู่เพื่อเรียกเงิน เรียกร้องความสนใจ หรืออะไรก็ตามแต่นะคะจากเหยื่อ และเหยื่อก็มักจะยอม และก็วิธีป้องกันตัวเองจากไซโคพาธก็คือรู้จักตัวเองให้มากขึ้นว่าเรามีจุดอ่อนในด้านไหน แล้วก็แพ้คนแบบไหน ต้องศึกษาพฤติกรรมของคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยน่าจะเข้าข่ายที่ว่าจะเป็นไซโคพาธ ฟังดูเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายเลยนะคะ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนเราก็คือ เรามักจะไม่รู้ตัวว่าเสี้ยวหนึ่งของชีวิตจิตใจของเรานั้นเนี่ย เรามีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง เราแพ้ทางการพูดการจาแบบไหน บางคนแพ้น้ำตา บางคนแพ้คำขู่ บางคนขี้สงสาร สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือช่องว่างที่ทำให้ไซโคพาธจู่โจมเราได้อย่างง่ายดาย และคนแต่ละสีก็จะมีบุคลิกบางอย่างนะคะที่สอดคล้องกับการเป็นไซโคพาธอย่างเช่น คนสีแดงก็จะเป็นคนที่ชอบครอบงำคนอื่น คนสีเหลืองก็จะเก่งในด้านของการโน้มน้าวจิตใจ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ค่ะ ก็เป็นคุณสมบัติของไซโคพาธทั้งสิ้นอ่ะแล้วทำไมเราจะต้อง สนใจที่จะรับมือกับไซโคพาธล่ะ เพราะว่าพิษของมันนะคะ พิษของไซโคพาธนั้นรุนแรงมาก ถ้าเกิดว่าคู่ชีวิตเป็นไซโคพาธบางคนก็อาจจะถูกหลอกเอาเงิน ถูกดูดเงินออกไปเป็นจำนวนมาก หรือว่าบางคนที่เจอไซโคพาธ แบบว่าเราทำอะไรก็ผิดอะทำอะไรก็ผิดหมดทั้งที่เราก็ไม่ได้ผิด โดน gaslighting ไป โดน love bomb ไป โดนโอ้สารพัดค่ะอันนี้ แล้วถ้าใครโดนหนักๆนะคะ แล้วกว่าจะรู้ตัวเนี่ย ก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยก็ได้ แล้วถ้าเพื่อนร่วมงานของเราเป็นไซโคพาธก็จะทำลายชีวิตในการทำงานของเราแบบย่อยยับได้นะคะ เช่นกัน ถ้าหัวหน้าของเราเป็นไซโคพาธเขาก็อาจจะทำให้เราไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดในหน้าที่การงานได้เช่นกัน ฉะนั้นค่ะการเตรียมตัวในการรับมือจึงถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นอย่างมาก เมื่อเราจะต้องเจอกับกลุ่มคนที่เป็นไซโคพาธอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนี่ก็คือเกราะป้องกันไซโคพาธพื้นฐาน 3 ขั้นตอนค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือจะต้องรู้จักตัวเองให้ดีนะคะว่าเราเป็นคนแบบไหน เป็นคนสีไหนในกลุ่ม DISC นะคะ และที่สำคัญก็คือเรามีจุดอ่อนอะไรที่อาจจะทำให้ไซโคพาธเนี่ยนำมาใช้เล่นงานเราได้ ข้อ 2 ก็คือรู้จักและเข้าใจพฤติกรรมของไซโคพาธ ข้อ 3 เราจะต้องรู้จักรักและก็เคารพตัวเอง เมื่อเราเจอไซโคพาธเราจะต้องหาวิธีในการจัดการให้ได้ อย่าปล่อยให้ชีวิตของตัวเราพังทลายเพราะคนพวกนี้ แล้วขั้นตอนแรกในการป้องกันไซโคพาธก็คือการเข้าใจตัวเองนะคะ และก็ยอมรับในจุดอ่อนของตัวเอง ว่าเราเป็นยังไงมีจุดอ่อนอะไรยังไงบ้าง แล้วมาดูนะคะว่าจุดอ่อนของคนในแต่ละสีเป็นยังไงบ้าง คนสีแดงก็จะเป็นคนที่ใจร้อน ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด ไม่ค่อยแคร์ความสัมพันธ์กับคนอื่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยรอบคอบ ก็จะเป็นคนที่มักจะมีความวิตกกังวล เมื่อรู้สึกว่าทุกอย่างมันเกินที่ตัวเองจะควบคุมได้ ต่อมาคนสีเหลืองนะคะ คนสีเหลืองเนี่ยก็จะพูดมาก ไม่ค่อยฟังคนอื่น อยากที่จะเป็นจุดสนใจตลอดเวลา สะเพร่า มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย แต่ก็บางทีก็ทำไม่ค่อยจะเสร็จ เพราะว่ามีความคิดที่ฟุ้งซ่าน คนสีเหลืองก็มักจะกลัวเมื่อรู้สึกว่าไม่ได้มีใครสนใจเขานะคะ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเขาไม่เหลือใคร ต่อมาคนสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นคนที่ใจอ่อน ขี้สงสาร กลัวความเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้ง กลัวการทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น และก็กลัวทุกครั้งค่ะ ที่สิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำหรือว่ากำลังจะพูด มันจะนำมาซึ่งความขัดแย้งกับคนอื่นด้วย ต่อมาคนสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากค่ะ เป็นคนที่เจ้าระเบียบเกินไป ไม่ได้มีมนุษยสัมพันธ์กับใครมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คนสีน้ำเงินก็มักจะกลัวการถูกมองว่าเป็นตัวตลก หรือว่าการถูกมองว่าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับงานที่ตัวเองทำแล้วไซโคพาธเล่นงานคนแต่ละสีไปทำไม จุดหลักเลยนะคะ ก็คือการใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของคนแต่ละสีนั่นเอง คนสีแดงก็จะเป็นพวกที่บ้างาน ไซโคพาธจึงจะสามารถใช้ประโยชน์ให้คนกลุ่มนี้ค่ะทำงานแทนในขณะที่ตัวเองแอบไปทำกิจกรรมอย่างอื่น หรือว่าทำตัวสบายๆชิลๆ ต่อมาคนสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมาก คนเหล่านี้บางทีอาจจะทำให้คนอื่นหัวเราะได้แบบง่ายๆ ถ้าไซโคพาธได้อยู่ใกล้คนเหล่านี้บางทีก็ไม่อยากจะให้คนอื่นเข้ามายุ่งก็ได้ ต่อมาคนสีเขียวเป็นคนที่ใจดีค่ะ มักจะเข้าใจและก็มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไซโคพาธก็อาจจะหลอกเอาเงินหรือว่า หลอกให้ทำอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่า คนสีเขียวนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือนั่นเอง ต่อมาคนสีน้ำเงินเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ และมักจะเป็นที่ยอมรับในเรื่องของความเป๊ะของงานค่ะ ที่ไซโคพาธอยากเข้าใกล้ก็เพราะว่าเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้รับการยอมรับแทน แล้วไซโคพาธเล่นงานคนแต่ละสียังไง วิธีการหลักที่ไซโคพาธใช้ก็คือการโจมตีไปที่จุดอ่อนของคนแต่ละสีนะคะ คนสีแดงไซโคพาธก็อาจจะอยากใช้คนสีแดงเนี่ยที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานอยู่แล้วค่ะ จึงต้องพยายามตีสนิทกับคนเหล่านี้ด้วยความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคนเหล่านี้ก่อน ซึ่งคนสีแดงมักจะยอมรับในตัวตนของคนที่เผยความกล้าออกมาท้าชนกับพวกเขา แล้วเมื่อได้เข้าใกล้และทำให้คนสีแดงยอมรับแล้วเนี่ย เขาก็จะใช้ประโยชน์ให้คนสีแดงทำงานให้ ในขณะที่ตัวเองไปนั่งเล่นสบายๆชิลๆไม่ต้องมีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ต่อมาคนสีเหลืองนะคะ ไซโคพาธที่คลั่งไคล้คนสีเหลืองมากๆเนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้อยากให้คนเหล่านี้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ไซโคพาธจึงต้องเริ่มจากการยกยอปอปั้นคนสีเหลืองนะคะ เพื่อให้เข้ามาใกล้ชิดกับพวกเขา แล้วก็ค่อยๆตัดคนสีเหลืองออกจากวงโคจรของคนอื่นไปทีละคนสองคนไปเรื่อยๆค่ะ จนอาจจะทำให้คนสีเหลืองไม่เหลือสังคมเลยนอกจากตัวเอง ลองนึกดูเหตุการณ์ที่ไซโคพาธผู้หญิงนะคะที่ตามเกาะผู้ชายสีเหลืองไว้อย่างแน่นเลย แล้วไม่ยอมให้ผู้ชายสีเหลืองออกจากบ้านไปเจอใครอื่นเลย เพื่อที่ให้เขาเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกับตัวเธอเอง ต่อมาคนสีเขียวนะคะ ไซโคพาธอาจจะเข้าหาคนสีเขียวเพราะว่าเป็นคนที่ใจอ่อน และก็มักจะชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม ลองนึกดูนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายไซโคพาธแล้วเข้ามาเกาะผู้หญิงสีเขียวที่สามารถทำงานหาเงินได้จำนวนมาก ผู้ชายเหล่านี้ก็มักจะแสดงความเป็นผู้นำค่ะ เพื่อให้ผู้หญิงสีเขียวเนี่ยตกหลุมรัก และก็ค่อยๆเข้ามาสร้างความเชื่อใจ จนผู้หญิงสีเขียวไว้วางใจให้ยืมเงินค่ะ แล้วตอนแรกอาจจะให้ยืมทีละเล็กทีละน้อยค่ะ แล้วพอเรื่อยๆไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้หญิงสีเขียวล้มละลายได้ก็เป็นได้นะคะ ต่อมาคนสีน้ำเงินนะคะ ไซโคพาธเนี่ยอาจจะทำลายคนสีน้ำเงินได้ยากที่สุด เพราะว่าคนกลุ่มนี้มีป้อมปราการในการป้องกันตัวที่ดีมากค่ะ โค่นได้ค่อนข้างยาก แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ไซโคพาธอาจจะต้องอาศัยเบี้ย เบี้ยในที่นี้นะคะก็หมายถึง พวกลูกไล่ของไซโคพาธที่โดนไซโคพาธค่อยๆเปลี่ยนให้มาเป็นพวกของตัวเองทีละคนสองคน เพราะว่าคนสีน้ำเงินมักจะไม่สนใจในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่แล้ว จึงมักจะไม่ได้ทันสังเกตสิ่งเหล่านี้ค่ะ และเมื่อมีเบี้ยมากพอนะคะไซโคพาธก็จะค่อยๆทำลายชื่อเสียง และก็การได้รับการยอมรับของคนสีน้ำเงินจนแหลก ลองนึกภาพดูเพื่อนร่วมงานของไซโคพาธที่ต้องการโค่นตำแหน่งของผู้เชี่ยวชาญที่เป็นสีน้ำเงิน ที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนอื่นๆ เพื่อนร่วมงานของไซโคพาธคนนี้อาจจะเริ่มจากการค่อยๆสร้างความผิดพลาดทีละเล็กทีละน้อยให้กับคนสีน้ำเงิน ซึ่งอาจจะเป็นจุดบอดเล็กๆค่ะ ที่ต้องอาศัยเบี้ย ซึ่งก็คือเพื่อนร่วมงานของคนอื่นๆมาช่วย แล้วเมื่อคนสีน้ำเงินเริ่มพลาดบ่อยมากยิ่งขึ้น ความน่าเชื่อถือก็จะเริ่มลดน้อยลงค่ะ แล้วเพื่อนร่วมงานก็จะหันไปหา ฝั่งไซโคพาธมากยิ่งขึ้นแล้วสุดท้ายตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญของสีน้ำเงินก็จะพังลงและรวมถึงชีวิตการทำงานในบริษัทก็จะจบสิ้นลงด้วยนั่นเองทีนี้มาดู8เทคนิคในการหลอกล่อขั้นพื้นฐานของไซโคพาธนะคะ ข้อที่1เดี๋ยวชมเดี๋ยวเฉยก็คือทำให้เหยื่อกระหายคำชมแล้วก็เริ่มใช้ประโยชน์จากความกระหายของเหยื่อนี่แหละค่ะ อย่างเช่นเจ้านายไซโคพาธที่ชมลูกน้องว่าเฮ้ยทำงานดีนะอะไรเงี้ยแล้ว สักพักหนึ่งเลิกชมช่วงแรกๆทำงานมาทำงานโอ้ชมใหญ่เลยชมชมไม่รู้จะชมอะไรนักหนาแต่พอสักพัก ไม่ชมเลย ก็คือเพื่อที่จะให้ลูกน้องค่ะกระหายคำชมจนบางทีพยายามทำงานหนักมากยิ่งขึ้นหนักมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะอยากได้คำชมจากเจ้านายนั่นเองต่อมาข้อที่2นะคะก็คือการประเคนความรักแล้วก็หายไปหรือว่าเรียกว่า love bombing หรือช่วงโปรโมชั่น2เดือนดีมากแล้วหลังจากนั้นก็คือเฉยชาเย็นชามากเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมเธอเปลี่ยนไปเยอะจังเลยอ่ะแบบนี้ค่ะมันก็คล้ายๆกับคำชมนะคะแต่เป็นการให้ความรักโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ ในด้านของความรักของหนุ่มสาวนะคะที่ไซโคพาธมาประเคนความรักให้ในระยะหนึ่งเหมือนช่วงโปรโมชั่นนะคะแล้วก็หายไปเพื่อที่จะหวังให้เหยื่อเนี่ยกระหายความรักและก็เริ่มใช้ประโยชน์จากความกระหายของเหยื่อนี่แหละค่ะต่อมาข้อที่3ทำตัวแย่ใส่เรื่อยๆจนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการก็คล้ายๆกับวิธีแรกนะคะแต่เปลี่ยนจากการชมเป็นการทำตัวแย่ๆใส่เหยื่อเรื่อยๆจนเหยื่อต้องประพฤติตัวในแบบที่ไซโคพาธต้องการถึงจะเลิกทำตัวแย่ๆใส่การทำตัวแย่ๆหมายถึงอาจจะเป็นการหงุดหงิดตลอดเวลาหาเรื่องทะเลาะอาละวาดทำตัวแบบไม่รู้ไปโกรธใครมานะคะแล้วก็มาลงกับเราทั้งๆที่เราก็อยู่เฉยๆทำอะไรก็ผิดประมาณนี้ค่ะต่อมาข้อ4นะคะจะชอบเปลี่ยนเรื่องหรือว่าเปลี่ยนประเด็นเวลาพูดถึงปัญหาอะไรบางอย่างอย่างเช่นเงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืนเขาก็ไม่สนใจเรื่องนี้เลยค่ะก็จะหยิบเรื่องประเด็นอื่นมาพูดแทนต่อมาข้อ5ใช้อารมณ์ของเหยื่อโจมตีตัวเหยื่อเองเหมือนกับการตอกย้ำไปที่จุดอ่อนจี้ใจดำในเรื่องที่เหยื่อเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าทำได้ไม่ดีต่อมาข้อ6เป็นการเล่นละครรักสามเศร้าอาจจะเกิดขึ้นทั้งในความสัมพันธ์ส่วนตัวและอาจจะเป็นในที่ทำงานก็ได้ค่ะไซโคพาธจะทำให้เหยื่อเนี่ยรู้สึกถึงการแย่งความรักจนต้องทำตามในสิ่งที่ไซโคพาธเรียกร้องนั่นเองข้อ7คือการหลอกเนียนๆให้เหยื่อสับสนในความเป็นจริงโดยเฉพาะในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เหยื่อมักจำไม่ได้ และข้อ8เงียบไม่พูดไม่จาจะทรมานเหยื่อด้วยการพูดน้อยลงแต่ก่อนอาจจะพูดมากเหมือนกับการให้ความสนใจมากนะคะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยไซโคพาธจะทำตัวเงียบๆเพื่อให้เหยื่อกระหายความสนใจแล้วเหยื่อก็จะคิดว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดวะทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปแล้วเหยื่อก็จะทำทุกอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจให้กลับมาเหมือนเดิมแล้วถ้าใครนะคะที่สนใจอยากที่จะรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นอยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนสีไหนจากทั้ง4สี เพื่อที่เราจะได้รับมือกับไซโคพาธให้ได้อย่างถูกวิธีนะคะคุณสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือที่ชื่อว่าวิธีรอดพ้นจากคนเป็นพิษถ้าสนใจสั่งหนังสือสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ